ห้องลุงนี่ ลุงไปดูหลังบ้านแล้ว อายุตั้งแต่50ปีขึ้นไป55ปีนะ55ปีแล้วก็มี อายุ55ปีมีผู้หญิง 70% ผู้ชาย30คนไทย 90% ที่อยู่ในห้องลุงเนาะ ทีนี้ กลุ่มนี้แหละที่มิจฉาชีพเขามองตาเป็นมันเลยครับ เลียลิ้นแผลบๆเลย เขามองว่ากลุ่มนี้คือหลอกง่ายไม่ทันโลกไม่ทันโซเชียลนะครับ ทำยังไงก็ได้ เขาจึงเป็นเป้าหมายนะเลยนะครับกลุ่มนี้ โดนหลอกเยอะไม่ใช่ธรรมดานะ ไอ้โดนทุกวันในทำสารวัตรนี่ก็ได้นะครับ สารวัตรสร้างตัวตนนี่แหละนะครับสารวัตรมนตรีนะครับ มีการแจ้งความทุกวันนะครับเสียหายหลายพันล้านหมื่นล้านฉะนั้นลุงต้องพูด พูดให้ FC ลุงเพราะว่า อยากให้เราแก่แบบมีคุณภาพนะเราแก่แบบมีมาตรฐานนะครับ ไม่โดนหลอกง่ายๆ ฉะนั้นเรา วิธีดูคนดูตัวตนเนาะครับมีเลเวลใจส้มมี คลิปนะครับแล้วก็มี อะไรอีกมีประวัตินะครับดูดีๆนะครับ จะได้ไม่ถูกหลอกการหลอกมันมีแบบนี้นะมันมีอยู่สามสี่อย่างหนึ่งหลอกให้รักนะ หลอกให้รักครับเขาจะปลอมโปรไฟล์มาเลย ถ้าจะหลอกผู้หญิงเขาก็ปลอมเป็นผู้ชายหล่อบึกมาเลยนะครับหล่อพิงมาเลย แล้วถ้าจะหลอกผู้หญิง หลอกผู้หญิงเขาปลอมเป็นผู้ชายถ้าจะหลอกผู้ชายก็หลอกเป็นปลอมเป็นผู้หญิง เอาโปรไฟล์ใครก็มารู้มาใส่นะครับสวยหล่อมา เราก็เชื่อใช่ไหมถ้าเราไม่เท่าทันโซเชียลนะครับเราก็เชื่อว่าเป็นของเขาจริงนะ ก็คุยไป เขาก็คุยอยู่ประมาณปีเดือน2เดือนเลยนะเขาเสียเวลากับเราเดือน2เดือนเขาก็คุยกัน เริ่มคุยก่อนพอคุยได้ที่แล้วเขาก็ขอ add ไลน์เรา ทีนี้ตอนเช้าเขาก็ส่งสติกเกอร์มาตาเอตอนเช้าว่างั้น เราก็ดีใจนะ ตอนเย็นก็บอกว่าราตรีสวัสดิ์เราก็ฝันดีนะครับ โปรไฟล์นะครับแต่จริงไม่มีตัวตนนะเอาพูดให้ฟังมันโดนจริงๆนะไม่ใช่ลุงเมฆขึ้นมานะ พอไปช่วงระยะหนึ่งคุยกันแล้ววางใจกันแล้วเขาก็จะแบบนี้นะแบบนี้ มาลงทุนกันด้วยไหม ลงทุนสร้างชีวิตไปด้วยกันว่างั้น ก็เอาสิทำยังไง เขาก็จะบอกว่าเขามีธุรกิจอย่างแบบหนึ่งลงทุน1,000ได้มา 5,000นะครับ อาทิตย์หนึ่งลงทุน 1,000 ได้มา 5,000 แรกๆก็เชื่อเขาหยอดไปก่อนเอาไม่แค่นี้เสียไป 1,000 คงไม่มีอะไรหรอกว่างั้นใช่ครับคดีออนไลน์มันเยอะนะเห็นไหม ลงแค่นี้ไม่เป็นไรหรอก1,000 เดียว ลองดูก่อนครับดูใจกันก่อนว่างั้น รอบแรกได้มาจริงเว้ย7 วันนะครับได้มา 5,000มันได้จริงนี่หว่าเพื่อนว่า หนุ่มหล่อด้วยสาวก็สวยมาจะมาลงทุนได้มา 5,000 แล้วสบายใจแล้วเขาไม่ได้หลอกเราหรอกเพื่อนว่า รอบนี้เอาแสนเลยว่างั้นไม่เอาพันนะจะเอาแสน ลง100,000จะได้500,000ไปโอนไปเลยครับปึ้งเลย500,000พอถึงรอบจะเคลียร์บัดนี้จะได้500,000เขาก็มีข้ออ้างละ แค่นี้ไม่พอนะถ้าลงแบบนี้เราลงมาอีกจากสัก100,000เอาเงินล้านไปเลยงั้นไม่ต้องเอาดอกเงินแสนว่างั้นเชื่อเขาอีกครับโอนไปอีกครับ เอาไปเอามามันก็มีแต่โอนอย่างเดียวทีนี้ ให้สังเกตนะ พวกนี้เขาจะ ไม่ใช้บัญชีตัวเองเป็นบัญชีม้าเข้าใจคำว่าบัญชีม้าไหมครับ บัญชีม้าคือจ้างคนไทยนั่นแหละไปเปิดบัญชีให้1,000 2,000เปิดบัญชีปั๊บเขาก็เอา ATM ไปเอาบัตรไปเลยนะครับเราไม่มีใช้เลย ทีนี้เวลาโอนไปมีเป็นเรื่องเป็นราวนะเวลาสืบสาวราวเรื่อง ก็ไปนั่นแหละ ได้คนไปเปิดบัญชีเนี่ยแต่ว่าเงินมันไปต่างประเทศแล้วโอนปั๊บโอนเลยนะครับโอนเข้าปั๊บออกต่างประเทศเลยนะครับ จะเป็นแบบนั้น นี่หลอกให้รักนะ หลอกให้โลภอ่ะนี่ครับหลอกให้โลภ ก็มาในแนวเดียวกันนะครับ เพิ่นหลอกให้โลภเนี่ยจะปลอมตัวเป็นทหารนะครับจะใช้โปรไฟล์ไปเป็นทหาร ถ้าจะหลอกผู้หญิงเอาผู้ชายมา สงสัยเอามาจากหนังฝรั่งนั่นแหละนะครับ พวกเราก็55แล้วไม่เท่าทันโซเชียลใช่ไหม ไม่รู้ว่าเขาเอามาจากหนังฝรั่งนะครับ ไปเอาจากพระเอกหนังฝรั่งมาใส่โปรไฟล์ ทักเรามาทีนี้ ทักมาบอกว่า เขาเนี่ยไปรบซีเรียมา ซีเรียในแพ้สงคราม ได้ทองมา100 กิโลว่างั้นได้ทองมา100 กิโล คุณจะเอาไหมทอง100 กิโลเพราะว่าทองเหล่านี้มันเข้าประเทศเขาไม่ได้เขาว่า เขาจะส่งทองมาให้คุณคุณเอาไหม ทีนี้หลังจากส่งทองแล้วเขาจะบินตามมาหลังจากเสร็จภารกิจแล้วว่างั้น บวกลบคูณเอามาเอาละวะเราก็แก่แล้ว50-60แล้วนะครับ มีสาวสวยชวนเอาทองมาให้ใครจะไม่เอาว่างั้นจะรวยตอนแก่แล้ววะเพื่อนว่า รวยตอนแก่แน่ตอนนี้ เอาจะได้ไปเที่ยวรอบโลกกับสาวสวยเพื่อนว่า ทีนี้เขาก็ใช้วิธีหลอกล่อ ถ้าจะเอานะส่งค่าเครื่องบินมาก่อนส่งค่าธรรมเนียมมาก่อน เอา ส่งไป100,000นะครับเรียบร้อย พอหลังจากนั้นอาทิตย์หนึ่งเขาบอกว่ารออาทิตย์หนึ่งนะเดี๋ยวทองจะไปถึงสนามบินสุวรรณภูมิว่างั้น เขาก็รออาทิตย์หนึ่งเขาก็โทรมาอีก ของถึงแล้วนะสนามบินสุวรรณภูมิแต่ออกจากสนามบินไม่ได้เขาจะเอาค่าธรรมเนียมว่างั้น ทอง100 กิโลก็หลายร้อยล้านอยู่นะ โอเคเอางั้น จนเขาหลอกจนไม่มีที่จะยืมที่ไม่มีพี่ที่จะไปนะครับ เริ่มชะล่าใจไปที่สนามบินเลย ไปถามเขาว่ามีไฟเครื่องบินอันวันนั้นวันนี้ไหมเอาทองมาจากเอาของมางั้นส่งของมาจากซีเรีย เจ้าที่สนามบินก็บอกว่าไม่มีนะไม่มีหรอกใครจะส่งสนามบินซีเรียไม่มีไฟเข้าประเทศไทยนะครับ จากนั้นก็สวอยนะครับ เป็นลมนะครับ <laughs> คุยกับไม่คนไม่มีตัวตนนะครับเรียบร้อยนะครับเอา ทีนี้ก็ไปอยู่เถียงนาใช่ไหม หลอกให้กลัวทีนี้หลอกให้กลัวนะ ถามสวัสดิ์บนตรีได้ยืนยันได้เลย หลอกให้กลัวนี่เขาจะเป็นคอลเซ็นเตอร์เขาโทรมานะครับมาหาเรานะครับ มาทักรางวัลอยู่เป็นรูปทหารหญิงเห็นไหมนะครับพี่จานเสียงพิน หลอกให้กลัวเลยเขาก็จะโทรมาบอกว่าเขาเป็นตำรวจนะเป็น DSI ชื่อของคุณบัญชีของคุณนี่เขาไป สบอยแปลว่าเป็นลมนะครับ ชื่อของคุณเขาเอาไปเปิดบัญชีธนาคารนะครับเพื่อฟอกเงินว่างั้น เพื่อใช้ฟอกเงิน เหมือนบัญชีมานั่นแหละ ก็ตกใจทีนี้ เขาก็จะให้ add ไลน์แล้วก็ใส่เครื่องแบบเป็นตำรวจนะ แต่สังเกตถ้าคนเป็นตำรวจก็จะสังเกตออกว่าไม่ใช่ เพราะว่าเครื่องหมายเขาติดผิดนะครับ เขาก็จะหลอกล่อพูดคุยว่าให้ส่งบัญชีเงินคุณมาตรวจสอบให้ส่งเงินมาตรวจสอบมางั้น ถ้าเป็นระบบราชการไม่มีหรอกครับที่จะโทรไปหาใครไม่มีนะครับถ้าเจอแบบนี้อย่าไปเด็ดขาดอย่าไปโอนเด็ดขาดนะครับ ไม่ใช่ เพราะกลัวก็โอนไป โอนจนหมดบัญชีนะครับก็เรียบร้อยเงินข้ามประเทศไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้หลอกให้กลัว ทีนี้ ทิดแย้มนะครับดูเคสทิดแย้มเป็นตัวอย่างโดยเฉพาะ พวกที่เป็นข้าราชการใหญ่ๆมีหน้ามีตาในสังคมคนที่มีชื่อเสียง เจ้าอาวาสวัดอะไรประมาณนี้แหละนะครับ เขาจะชวนคุยก่อนนะครับอันนี้มีตัวตนจริงนะ คุย จนรู้สึกว่ารักเขานั่นแหละ รักเขา ต่อไปเขาก็จะ ส่วนมากเขาจะเอาคนขี้เหงาเนาะคนขี้เหงานะครับ เขาก็จะบอกว่า อะไรนะ เขาจะชวนเวลาเราไว้ใจแล้วก็ชวนคอกันนะครับขี้เหงาคุณอยู่ไหนคุณอยู่เชียงใหม่ฉันอยู่ยะลานะครับคุยคอกัน เรามาคอกันทำกิจกรรมกันไหมว่างั้นนะครับ ก็ทำกิจกรรมเปลื้องผ้าทีละชิ้นสองชิ้น สุดท้ายเสร็จกิจเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะบอกว่าที่กิจกรรมเมื่อสักครู่นี่เขาอัดลงคลิปวิดีโอไว้แล้วลงคลิปแล้วว่างั้น ตายแล้วสิทีนี้ อยากให้ปล่อยไหมครับสวัสดียายถ้าอยากไม่อยากให้ปล่อยเอาเงินมาโอนมา เอาชิหายนะ เห็นทิดแย้มไหมครับ800 ล้านนั่นนะ ทีนี้ก็ เวลาอยู่ใต้อำนาจเขาแล้วอยู่ในใต้อำนาจเขาแล้วเขาจะขู่ยังไงก็ได้นะทีนี้ เวลาไม่มีเงินเขาจะขู่เราตลอดให้โอนตลอดนะครับงั้น ถ้าเขาจะปล่อยก็ให้เขาปล่อยเถอะนะครับเขาไม่อยากดูหรอกไอ้แบบของเราเนี่ยนะครับมันไม่น่าดู <laughs> ให้เขาปล่อยคลิปไปเถอะนะครับให้เขาวิจารณ์ประจานไปเถอะ มันมีพรบคอมคุ้มครองอยู่นะครับถ้าใครปล่อยคลิปเนี่ยมันผิดกฎหมายนะ มันมีพรบคอมเขา คุ้มครองอยู่นะครับไม่ต้องไปกลัวหรอกนะให้เขาปล่อยไปเลยเถอะ จะเป็นภาพแบบไหนก็ให้เขาปล่อยไปเลยนะ ถ้าหลงไปโอนให้เขานี่ครับ ถ้าเขาไปหลงโอนให้เขานี่ จะเป็นเบี้ยล่างเขาตลอดชีวิต หมดเนื้อหมดตัวนะครับมาอย่าไปกลัวนะครับ แต่วิธีการตามที่เขาจะหลอกเรานี่เขาจะไม่อันนั้นนะ เขาจะไม่ เขาจะพยายามให้เราอยู่คนเดียวนะครับเขาจะให้เราอยู่คนเดียวเรื่องนี้รู้กันสองคนเรานะแบบนี้เขาจะไปให้ปรึกษาใคร ถ้าปรึกษาปั๊บนี่คือความแตกนะครับฉะนั้นอย่าไป ถ้ามีเรื่องแบบนี้นะเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับไปปรึกษาเพื่อนๆนะครับคุยกับใครก็ได้มันจริงหรือไม่จริงนะครับ อย่าปล่อยอยู่ตัวเองอย่าไปฝันอยู่คนเดียวน่าจะรวยตอนแก่มันไม่มีหรอกในโลกนะครับ แก่ๆอยากได้เมียสาวแล้วก็จะรวยด้วยเขามา support เราไม่มีทางนะครับฝันกลางวัน อะไรอีก <laughs> เอาให้จบนะเอาให้จบนะครับอันนี้ไม่หลอกนะตัวนี้หาคู่ครับหาคู่ ฝ่ายชายอยู่โน่นเลยครับอยู่ แม่สายจังหวัดสุดเขตประเทศไทยฝ่ายหญิงอยู่ที่สุไหงโกลกสุดเขตใต้นะครับ คุยกันไปคุยกันมา ทางหาคู่นั่นแหละนะครับ ก็เอาเต็มที่เลยครับโปรไฟล์เอามาใส่แอปไม่รู้กี่แอปถึงลงในโปรไฟล์ได้นะครับ จาก60เหลืออยู่20ฝ่ายชายหล่อบึกมาเลยนะครับ ฝ่ายหญิงก็จาก60เหลืออยู่20หยดย้อยมาเลย คุยกันนะอย่างว่านะครับตอนเช้าก็ทักไปนะครับต้าเอ๋ว่างั้น ดีใจ ตอนเย็นก็ราตรีสวัสดิ์ชุ่มชื่นหัวใจดีไหมฝันหวานเลยนะครับ ความรักเริ่มสุกงอมแล้ว ฝ่ายชายก็เหมารถมาจากโน่นเลยเชียงรายไม่สุมาสุไหงโกลกนะครับ ขับเหมารถมา2 วัน 2 คืน ไปเจอกันที่ร้านกาแฟปตทนะครับ พอเจอกันตัวจริงเท่านั้นแหละฝ่ายชายนี่กลับรถแทบไม่ทันเลยครับเหมารถแทบไม่ทันเลย กลับรถไปเชียงรายแทบไม่ทัน ทำไมมันต้องปลุกว่างั้น ว่าจะไปหาสาว อันสาว20ไปเจอสาว60เหรอกลับรถแทบไม่ทันเลยนะครับ ฝ่ายหญิงก็เหมือนกัน ในรูปในโปรไฟล์หล่อล่ำบึกเลยไปเจอตัวจริงทำไมมันตาบซาบแบบนั้นล่ะพระท่าน